เห็นคุณชัชชาติอาจารย์ชัชชาติเข้าไปประชุมทำเนียบนะ
ค่ะ ทำเนียบ ใช่อืม
ผมก็เป็นห่วงเหมือนกับอดีตท่านนายกสมัครสุนทรเวช
ค่ะ โอ้เห็นข่าวอยู่
เป็นห่วง เหมือนกับท่านอดีตผู้ว่า สมัครสุนทรเวช
อืม ใช่ค่ะ
ผมเรียนตรงๆด้วยความเคารพเวลานี้ถ้าเทียบเบอร์หนึ่งของระดับประเทศ คุณชัชชาติเบอร์หนึ่งในระดับผู้นำท้องถิ่น
ค่ะ
ผู้ว่า
อ่า ค่ะ
นะถ้าเปรียบเทียบยุคก่อนถ้าเป็นแบบโหเป็นขวัญอกขวัญใจทำงานเอาจริงเอาจังซื่อสัตย์สุจริตของผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็ คุณจำลองศรีเมือง
อืม
นะฮะมาก็อาจารย์กฤษดาอรุณวงศ์มาถึงคุณพิจิตรรัตนกุลอะไรเงี้ย
อืม อืมคือไม่มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันอืม
ถ้า ไม่มี ทีนี้ก็ถ้ามาเปรียบเปรยถึงผู้ว่า คือผู้ว่าสมัครเปรียบเทียบประหนึ่งความโดดเด่นมีสีสันคุณชัชชาติในวันนี้กับ
ค่ะ อืม
ท่านนายกสมัครผู้ว่าสมัครในวันนั้น
ค่ะ
ไม่ต่างกันเลย
อ๋อ
นะถ้าจะให้ดูนี่ดีถ้าจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ผมก็ว่าอยู่ระดับแถวหน้านะ เบอร์หนึ่งเหนือคุณทักษิณด้วยซ้ำไป
อืม สำหรับ
การเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณชัชชาติ
โอ้โห
คือท่านนายก ปัจจุบันเนี่ยแทบไม่ต้องพูดถึงเพราะท่าน
ค่ะ ใช่
เหมือนที่
ไปแถว
ไม่ไปแถวแล้วเพราะเขา เห็นฝ่ายค้านว่าพิการทางสมอง
อ่าเออพิการทางความคิด
พิการทางความคิด
อ่า
แต่เราใหญ่ขนาดนั้นเลย
ค่ะ
น้องว่าน้องแอนว่าควรจะเป็นอะไรดี
พิการอะไรดีล่ะคะพี่หมู
ไม่รู้เหมือนกันผมว่าไอ้อย่างนี้กัน ผมว่าท่านนายก เนี่ยปัจจุบันประยุทธ์จันทร์โอชานะ
อืม
แกไม่ได้พิการทางความคิดหรอก
อืม
ผมว่าแกไม่บรรลุนิติภาวะทางสมอง
โอ้โห
อย่างนั้นดีกว่า
ไม่บรรลุนิติภาวะทางสมองเลยนะ
คือหมายถึงนี่หมายถึงนายกปัจจุบันนะ
อืม
คือไม่บรรลุนิติภาวะทางสมอง
อืม
คือ จะเป็นคนสมาธิสั้นก็ว่าไป
เออ
เป็นออทิสติกหรือเปล่าก็ไม่น่าจะใช่และที่สำคัญตาเนี่ยตาดวงตาเนี่ยไม่สามัคคีกันอีก
เออวันก่อนเนี่ยก็ไปพูดในเวที 5G นะคะบ่นว่าโอ้โหเรื่องราวเยอะแยะมากมายนี่ถ้าเป็นคอมเนี่ยคอมแฮงก์ไปแล้ว
แล้วก็ไปคุยกับหมูดำ
เออหมูดำไก่ดำอะไรต่อมีอะไรชอบคุยกับสัตว์เนาะคุยกับคนไม่ค่อยรู้เรื่อง
<laughs> หมู อะไรนู่นนะ หรือสปีชีส์เดียวกันวะ เราก็ไม่แน่ใจนะไม่ก็ไม่ได้ว่า
ก็คือถือว่าเป็น genius ได้ไหมพี่หมู คือ genius คือคุยกับสัตว์รู้เรื่องอะไม่ธรรมดานะ
จีเนียสหรือ มันไม่ธรรมดาคน เราจะมองว่าแกไม่บรรลุนิติภาวะสมองของเพราะแกมีเซลล์น้อย
อืม 84,000เซลล์
แต่แกอาจจะมีโสตประสาทรับรู้ที่คุยกับพวกเดรัจฉานได้
เออ อ่าอ่า
เป็นไปได้ไหม
ได้ได้พี่หมูเพราะเขาชอบคุยอ่ะ
เฮ้ยจริงๆนะ เหมือนเราดูหนังแฟนตาซี นะอย่างเรียนพวกไอ้
เกี่ยวกับวอลต์ดิสนีย์อะไรพวกนี้นะ
วอลดิสนีย์ที่ว่า ครึ่งตัวเป็นคน
เออ
หน้าเนี่ยลำตัวเป็นคนท่อนล่างเป็นม้าอะไรเงี้ยนะ
อ่าอ่าค่ะ
มีม้าอะไรนะที่มีเขา
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นอะไรแบบนี้นะ
<laughs>
แกอาจจะคุยสื่อภาษากันรู้เรื่องได้จริงๆนะทำไปเล่นไปนะ
เออ ถือว่าก็ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานายกเมืองไทยเนี่ย
<laughs>
เราจะไปดูถูกประมาทเลินเล่อกันไม่ได้ว่าอะไรอย่างนี้ไม่ได้
ใช่ใช่ อย่าไปหาว่าโง่เขลาเบาปัญญาอะไรอย่างนี้
เพราะว่าไม่ใช่แต่เพียงแต่แกอาจจะเราดูผืนผ่านผมว่า
อืม
แกไม่บรรลุนิติภาวะทางสมอง
อืมอืมอืม
ทีนี้เป็นห่วง
ค่ะ
คุณอาจารย์ชัชชาติ
อ่า
ห่วงชัชชาติ
ห่วงตรงไหนหลังจากที่ครั้งก่อนนู้นเนี่ยบอกว่าลาออกเถอะไปเป็นนายก
เวนี้เรื่องนี้เริ่มเป็นห่วง
<laughs> เออ
ผมเห็น นายกสมัครสุนทรเวชคือผู้ว่าสมัคร
อืม ค่ะ
ถูก ไล่บี้
อืม อ่า
โดยอำนาจศาลอะไรเงี้ย
นี่ไงศาลปกครองสูงสุดนะสั่งเมียกับลูกของอดีตนายกสมัครเนี่ยชดใช้587ล้านคดีซื้อรถกับเรือดับเพลิง
เนี่ยผมเป็นห่วง คุณชัชชาติและพี่น้องที่เคารพครับเราอย่าเอื้อระเหยลอยลมนะ
อืม
จริงๆไม่ค่อยพูดเล่นไอ้พวกเหล่านี้มันมีเทคนิคคนละเม็ดเจ็ดพลาย
อืม
เต็มตัวคุณดู72
ค่ะ
ล้านที่ไปซื้อบ้านที่จริงไม่เป็นจริงที่จริงไม่ใช่ราคา72
อ๋อ
ล้านเวลานี้
อืม
เขาเรียกว่า volume เนี่ยมันขึ้นไปเลเวลเนี่ยราคาที่ดินและบ้านที่ซื้อเมื่อ
อ่า
7-8 ปีที่แล้วเนี่ย
ราคาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามเงินเฟ้อ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็น 70 กว่าล้านแต่มันเพื่ออะไรว่าไป
ค่ะ
ก็ชัชชาติก็ตอบดีนะ
อือฮึ
ก็ดีจะด้วย การตรวจสอบแล้วก็มันมีความสง่างามสำหรับตัวเขาแต่นั่นไม่ใช่
อืม อืม
นั่นไม่ใช่คุณชัชชาติจำผมไว้
อืม
จำผมไว้ดีๆพวกนี้มัน ฆ่าคุณ จนถึงวินาทีสุดท้าย จำผมไว้
อืม อืม
เพราะว่านั้นอย่าไปล้อเล่นกับพวกมัจจุราช
อืม
คุณชัชชาติอย่าไปล้อเล่นกับพวกมัจจุราชเป็นอันขาด ไม่ว่าคนรอบข้างรอบกายข้าราชการกทมบางคน
เขา อืม อืม
ไว้ใจไม่ได้
อืม
ยิ่งแล้วใหญ่ที่คุณไปอะไรต่างๆเหล่านี้นะ เขากำลังจะผลัก ชัชชาติ ออกไปสู่วังวน ของอีกฝั่งฝ่ายหนึ่ง
อ่า
แต่อย่าเพิ่งพูดนะว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
ค่ะ
แต่เขามองแล้วว่า ชัชชาติคือบุคคลอันตรายต่อแนวทาง แนวคิดกรอบคิดชุดความคิดของพวกเขา
อืม
สิ่งที่ในการแปะเปื้อน ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหน
ค่ะ
นายกสมัครที่ว่าแน่แล้ว
อือฮึ
นายกสมัครที่ว่าแน่เลอเลิศสุดยอดเก่งการทั้งการพูดการจาการมีเหตุโอ้เป็นเก่งในเรื่องข้อกฎหมายเห็นยังนะครับศาลปกครองสูงสุด
อืม อืม
ท่านถึงแก่ อสัญกรรมไปแล้ว
ค่ะ
ยังต้อง โดนไล่บี้
ให้ อืม
ให้ลูกเมียแล้วลูกเมียเอาเงินที่ไหนมาจ่ายให้เขา
โอ้มันต้องเยอะนะพี่หมูต้อง500กว่าล้าน
ล้มละลาย เนี่ยความอำมหิตของ
อืม
ชุดความคิดของคนเหล่านั้น
อืมอืมอืม
เขาไม่ไว้คุณหรอก
อืม
เขาไม่ไว้เด็ดขาดใจยังไงก็แล้วแต่ นายกสมัครจะอยู่สวรรค์ชั้นใดก็แต่ก็สุดแต่
ค่ะ
ไม่เป็นสุข ไอ้พวกนี้มันตามรังควานแม้กระทั่งตั้งแต่ตอนที่ท่านตายไปแล้วเวลาก่อนจะตายไปนั่งรอสนามบิน
อืม อืม
ไปรักษาตัวพวกนี้มาชูป้ายเลย
ค่ะ
ความอำมหิตความ อะไรต่างๆเหล่านี้
อืม
ความโสมมในจิตจุดดำในใจของพวกเขาเนี่ย
อืมฮึ
มันหาลือโหด
อืม
หาลือโหดมาก คุณชัชชาติอาจจะไม่ตายเรื่องบ้าน72 ล้าน
อืม
ผ่านไม่ได้
ค่ะ
แต่ที่จะผ่านไม่ได้เลยหลายเรื่อง
อือฮึ
มันมีงบอยู่ก้อนหนึ่งในทุกๆปี
อืม
ฟังให้ดีนะ
ค่ะ
มันจะมีงบอยู่ก้อนหนึ่งในทุกๆปี ที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้กิจการ ของสถาบันใดสถาบันหนึ่ง สถาบันต่างๆจะมีการคอนฟ lict เกิดขึ้นในสภากทมและก็ในกลุ่ม นักการเมืองรุ่นใหม่หรือนักเคลื่อนไหวรุ่นใหม่ อันเนี้ยชัชชาติจะทำตัวลำบาก
อืม
บอกเลยว่าชัชชาติ จะทำตัวลำบาก งบก้อนนี้ไม่มากอ่ะปีนึงก็ตกประมาณ <coughs> หลักร้อยล้าน 700-800 ล้าน
อืม
500 ล้านเวลานี้ถึงพันล้านหรือยังผมไม่ทราบได้
ค่ะ
แต่ว่างบก้อนเนี้ย จะเป็นงบอ่อนไหว
อืม
พวกสกงสกแล้วอำนาจรัฐ จะเข้ามาแทรกซึมคุณชัชชาติโดยการ จะยังไงก็แล้วแต่จากการมีการเกลี้ยกล่อมก็ดี การเอาไปเป็นพวกก็ดี
ค่ะ
หรือผลักให้อยู่ฝ่ายตรงข้ามก็ดีนะ
ค่ะ
ชัชชาติระวังตัว
อืม
น่าห่วง
อืมอืม
ไม่ได้พูดเล่น
ค่ะ
น่าห่วงมากต่องบก้อนนี้
อืมอืม
งบที่กทมจำเป็นจะ มีคล้ายๆว่า ช่วยเหลือทุกองค์กรนะ
อืม
ทางด้านสาธารณสุขการแพทย์การ ฉุกเฉินอะไรต่างๆมันมีอยู่งบเกี่ยวกับเรื่องสถาบันศาสนาเรื่อง
อืม อืมอืม
ทุกหมู่เราอะนะ
อื มอืม
แต่ว่างบก้อนนี้มันหมิ่นเหม่
อืม
จำผมไม่ดีพี่น้องครับ คอยดู
อืม
งบเข้าสภากทมเนี่ย งวดแรกเนี่ย
ค่ะ
จุดนี้น่า ประวันพรั่นพรึง
อืม คือระวังมันจะกลายเป็นกับระเบิดเวลา
กับระเบิดเวลา
อืม
หนึ่งมินเมต่อความไม่จงรักภักดี
โอ
จำผมไว้นะ
้ โอ
ห้นึ่งชัชชาติจะ ยืนลำบาก ยืนระยะยากเพราะนั้นผมเพิ่งบอกไงอย่าไปล้อเล่นกับ
อืม ค่ะ มัจจุราช
มัจจุราช
อืม
อย่าไปหลงไหลได้ปลื้มโอ้ท่านนายกดูเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่ใจดี
อ่าเพราะว่าเจอกันครั้งแรกก็ดูให้เกียรตินะ
ไม่ใช่
อ่า
มันเป็นมารยาท
อ่า
วันนี้ผมเพิ่งเห็นว่า จากคำพูดของคนที่เชื่อถือได้คือคุณชัชชาติ
ค่ะ
ว่านายกประพฤติตัวดี
อืม
<laughs> นายกประพฤติตัวดี
อืม
แต่สิ่งเหล่านี้จำผมว่า มหาดไทยจะกด จะข่ม กรุงเทพมหานครโดยเฉพาะผู้ว่าใหม่ๆเนี่ย
อืม
ให้ติดดินเรี่ยราดเลยนะ
โอ
กับงบที่ผมบอกนะ
้ อืม
งบก้อนนี้น่าจับตามองมาก
อืม
ยังไม่ถึงเวลาที่ผมจะต้องพูดแต่เรื่องนี้มันจะเกิดกรณีวิกฤตศรัทธา และมีการกระทำเกิดขึ้นให้มีผลยึดโยงกับทางการเมืองในชุดความคิดกลุ่มความคิดของผู้คน ที่ ต้องการจะเข่นฆ่าบีทาคุณชัชชาติ
อืม
คุณชัชชาติจะไปอยู่ในจุดใดพรรคการเมืองใด
ค่ะ อืม
ไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่เขารู้แล้วในวันข้างหน้า
อืม อืม
ชัชชาติประหนึ่งเดียวกับนายกสมัครสุนทรเวช
อืม
จากผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ค่ะ
เป็นนายกรัฐมนตรี
อื
เห็นไหม
มอืมอืม
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเป็นทิศทางเดียวกันจำลองศรีเมืองเอาล่ะ
อืม
เป็นชุดความคิดอีกชุดความคิดหนึ่งนะ จาก ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร เห็นไหมไปตั้งพรรคการเมืองอะไรต่างๆเหล่านี้
อ่าพรรคพลังธรรม
มีผู้ทรง อิทธิพลเขาเรียกว่าผู้นำทางชุดความคิดอีกชุดหนึ่ง
ค่ะ
การจับตามองผมบอกว่าคุณดังได้
อืม
เด่นได้ แต่อย่าเลื่อนเลย
อ่า
อย่าไปหลงไหลได้ปลื้ม ให้ระแวดระวังตัวที่ผมดูในแวดวงรอบข้างคุณชัชชาติแล้วเนี่ย โดยเฉพาะ น้องๆพรรคพวกที่เป็นรองผู้ว่าทีมที่ปรึกษาขยันขันแข็ง แต่ประสบการณ์ ไม่ทันเขา
อ่า
คุณอย่าลืมนะข้าราชการกรุงเทพมหานครตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเขี้ยวลากดินทั้งนั้น
ค่ะ อืม
อันไหนที่ได้ประโยชน์อันไหนที่นั่นน่ะมันพร้อมที่กระยี่ไม่เช่นนั้นแล้ว
อืม
อัศวินที่อยู่มา5-7 ปี
อือฮึ
ได้แค่นั้นได้นั่นเท่านั้นได้ไงเพราะ
อืม
มันไม่เอา
อืม
มันถูกเอารัดเอาเปรียบข้าราชการมองเขาคิดว่ามันเอารัดเอาเปรียบกูเหลือเกิน
ค่ะ อืม
เห็นไหมก่อนออกไปมันก็ทิ้งเงินเป็นหมื่นล้าน
ค่ะ
มันเหลือให้ใช้94 ล้านบาท94 บาทเท่านั้นเองเปรียบไปให้ฟังนะครับ
อืม <laughs> อ่า
ชัชชาติระวังอย่าเข้าไปสู่วังวน อำมหิตล้อเล่นกับมัจจุราช
ฝากไว้ให้คิดนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอขอบพระคุณคุณพรศักดิ์ศิลมุลขอบพระคุณค่ะ เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ